ช็อตนี้ฝากถึงคนชอบมะเขือเทศนะครับผม อันนี้นะครับผม ดูดีๆนะครับผมห้านะครับผมสำหรับคนชอบมะเขือเทศนะครับผมดูนะครับผม กินนะครับผม โอ้
โอ้โห
อร่อยมากครับผม
เปรี้ยวแทนเลยวะ
ไป จะเป็นยังไงเราไปดูมะเขือเทศกันแฮ่ สวัสดีครับ อยู่กับพวกเราเหมือนเดิมที่ศูนย์วันชัยนะครับผม
มีชัย
ก็ เฮ้ อ่ะ อ่ะต่อจาก part ที่แล้วนะครับ ก็คือตอนนี้เราจะไปดูส่วนข้างหน้านะครับว่า มี อะไรบ้าง แต่หลักๆที่นี่คือใช้พลังงานทดแทนหมดเลยนะครับผม
อ่าฮะ
เป็นโลเซเป็นโลเซลแห่โซลาร์เซลล์ทั้งหมดเลย
<laughs>
อ่า
ดูตามมุกไปทัน
เดี๋ยวจะดูว่ามันเป็นยังไง ไปดูกันครับผม
โอเค
กับลูกมะเขือเทศ
อ่ะ
ข้ามมาเลย Golden King กินมาตลอด
อ่ะฮะ โอ้โห
นอกจากนมแม่ผมก็นี่แหละมะเขือเทศที่อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจผม
โอเค
ได้หมดเลย อันนี้เป็นมะเขือเทศพันธุ์ Golden King นะครับผม อันนี้เป็น ผลมัน รสชาติจะออกเปรี้ยวๆหวานอ่าดูนะครับผม ดูนะครับ เวลากินนะครับ กินที่ถูกต้องนะครับ ทีละสามครับ
<laughs>
อืม
ว้า
อร่อยมาก เปรี้ยวหวาน
เป็นไงครับอาจารย์ โหดกมากเลยนะ
แต่แต่นี้มันคนละแบบกับที่ไปใส่ส้มตำนะ อันนี้คือผลไม้ เอาไว้กินแบบกินเล่น
นะฮะ
อ่ะดูดูอีกทีนะครับซ้ายๆนะครับซูมนะครับ ปากนะครับ มะเขือเทศพันธุ์อ่า Golden King นะครับผม มันมีอายุประมาณกี่ เดือนครับ
เราตั้งแต่ปลูกจนเก็บเกี่ยวเนี่ยเราเก็บเกี่ยวได้ถึงหกเดือนเลยนะคะ ถึงเดือนที่หกถึงเดือนที่หก
อ๋อหกหกเดือน พอถึงเดือนที่หกนี้ก็คือ
เราก็ลด
ต้นเริ่มแก่แล้ว
ใช่เริ่มให้ผลผลิตน้อยลง
อ๋อ เริ่มให้ผลผลิตอ่าผมขออนุญาตอีกนิดหนึ่งนะครับผมอัตราผลผลิต
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ต่อโรงเรือนหรือต่อต้นดี
อ๋อต่อลง
ต่อต่อโรงเรือนนี่คือได้ประมาณ
พี่ไม่เคยเก็บเลย
ไม่เคยเก็บเลย
คือต้องถามไม่หมายถึงตัวพี่
อ๋อ
แต่คนที่เขาดูอยู่คือหัวหน้างานที่ตอนนี้เขาทำโซล่าอยู่ด้านหน้า
ผมไม่รู้ฉีดยาหรือเปล่าเมื่อกี้ผมแอบชิมไปโหหวาน
อ๋อไม่ฉีดยาค่ะ
หวานมาก อร่อยมาก
ค่ะ ไม่ฉีดยาค่ะรับรองได้
อันนี้ก็ขายยังไงครับ ขายเป็นแพ็ค
ขายโล ใช่ค่ะ
ขายไปโลโลละกี่บาท
โลละร้อยยี่สิบ
โหอร่อยมากนะใครอยากจะชิม
ค่ะ ค่ะ
สามารถมาติดต่อได้ที่นี่เลยนะ
ค่ะ ไม่มีสารเคมีนะคะไม่มีสารค่ะ
ไม่มีสารเคมี โอ้ผมงงเห็นต้นมันเรื่อยๆผมนึกว่าเป็นองุ่น
ต้องขอโทษด้วยค่ะให้ข้อมูลได้ไม่ครบฮะ
ผมนึกว่าเป็นองุ่นเห็นต้นมันเรื่อยๆ
อ๋อ แต่ก่อนเนี่ยมันเลื้อยทะลุหลังคาเลย
โอ้โห
โอ้โห
แล้วตอนนี้เราเราก็พยายาม
แล้วหลังคานั้นก็เป็นหลังคาเหล็กอีกทีหนึ่งนะที่ชิด
เป็นหลังคาโรงเรือนอย่างนี้แหละค่ะ
อ๋อเหรอครับ อ๋อ
แล้วเราก็พยายามที่จะตัดแต่งเพื่อไม่ให้ต้นเขารกมาก
อ๋อนี่คือตัดแต่งตัด
อ๋อโอเค
คือ
แต่งพันธุกรรมหรือว่าตัดแต่งต้น
ถ้ามารุ่นก่อนเนี่ยมันจะรกเต็มอาคารเลยแต่ตอนนี้เราใช้วิธีการตัดแต่งไปเรื่อยๆ
อ๋อ ตัดตัดแต่งกิ่งนะครับถ้า
อ่าตัดแต่งกิ่งไปเรื่อยๆใช่
ถ้าเราตัดอย่างนี้เขาจะออกน้อยลงไหมครับมันถึงถ้าเกิดไอ้ช่วงตอนที่เราตัดเขาทิ้งนะครับเขามีโอกาสที่จะออกมาน้อยลงไหม เพราะกิ่งเขาก็มีลูกมีอะไร
ใช่กิ่งมันน้อยลงผลผลิตมันก็จะน้อยลงแต่คุณคุณภาพของผลผลิตได้ดีกว่า
อ๋อ
เพราะว่าเขาไม่ต้องไปแย่งเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรไงปุ๋ยมันไม่พอไง
อ่า น้อยแต่มากเรียบแต่โก้
อาหารมันไม่พอใช่
อ่า
อ่าอาหารมันไม่พอ
อันนี้คือ
ศูนย์การเพาะเห็ด
เฮ้ย
เอาจริง
ถามปุ๊บตอบปั๊บ
เอาถามปั๊บตอบพอปุ๊บปุ๊บเอาอะไรวะ
ถามปั๊บ ถามปุ๊บ อ่ะโอเคถัดไป
หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเห็ดเกิดจากอะไรนะครับผมนะ
อ่า
ก็เห็ดเกิดจากความเหงา
ความเหงาที่ทำเฮ้ยไปด้วยกันได้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างใน
ที่จะ
นี่ชนิดไหนกันเนาะ
ปาบเขาให้
เฮ้ย
อ่ะเฮ้ย
เฮ้ยอันนี้เป็นโรงเรียนที่ดี
อ่าเป็นโรงเรียนที่ดีนะครับถ้าเสร็จแล้วก็อ่าเดี๋ยวมาเจอกันใหม่
ไปค่ะ ดี
สวัสดีครับ
อ่ามาเดี๋ยวเข้ามาดูด้วยกัน
ไปค่ะ โอ้โห เห็นแต่เสื้อชมพูอ่ะ
นี่ก็
เห็นแต่เสื้อเลยอ่ะ
กูลอยไปเลยอ่ะ
อ่าเนี่ยดูนี่เป็นเห็ดอันนี้เป็นเห็ดพันธุ์อะไรครับคุณเต้ย
อันนี้เป็นเห็ดนางฟ้าปูฐานครับ
อืม
อ่า
นี่คือถือว่าเป็นโรงเรียนที่ดี
ใช่ตอนที่ผมทำโปรเจกต์จบนี่ผมก็ทำเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะ
อ่าก็คือคุณเป็นเห็ดเหรอครับ
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นเห็ดแบบแขวนนี่
เออใช่
คือเราจะดูว่า
นี่นี่เดี๋ยวให้คุณเต้ยอธิบายลักษณะการแขวนเห็ดแบบนี้ประหยัดต้นทุนมาก
อ่าฮะ ใช่
เป็นสาระความรู้นะเดี๋ยวให้คุณเต้ยอธิบายให้ฟังอ่ะ
โอเค
คุณเต้ยครับผมเชิญครับ
มาค่ะ
อ่าสำหรับการการเพาะเห็ดแบบนี้นะครับ ก็คือจากเมื่อก่อนเนี่ย มันจะมีโรงเรือนสองแบบก็คือโรงเรือนแบบแบบที่ตั้งเรียงใช่ไหม
อ่าเป็นชั้น
พอพอการตั้งเรียงชั้นอ่ะเราจะสิ้นเปลืองในการสร้างโครงสร้างของมัน
พื้นที่อะไรพื้นที่ด้วยเนาะ
อ่า มันจะสิ้นเปลืองมากๆเพราะว่าเราต้องใช้เหล็กในการในการทำหรือว่าใช้ไม้ไผ่
อ๋อ อืม
แต่เนี่ยเราใช้เปลี่ยนเป็นเชือกไนล่อนแทน
อ่าคือแขวนเอา
ใช่แล้วแล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยเขามีขายนะเป็นถาดรองหรือไม่ถ้าเราจะ
อืม
เราจะดัดแปลงเองก็คือใช้ลวดอ่าใช้ลวดคล้องแล้วเราก็
งอลวดคล้อง แต่ก็ ผลผลิตเหมือนกันนะแต่แค่ว่าลักษณะการออกตัวเขาก็คือจะเป็นแนว
ใช่ใช่ใช่ ใช่แนวแนวตั้งแนวดิ่งนะฮะมันก็ประหยัดพื้นที่แขวนได้เยอะขึ้นนะครับ
อ่า อืม
ถ้าอย่างเงี้ยถ้าถ้าถ้าเป็นโรงกลมๆอย่างเงี้ย จะปกติอ่ะ เราจะตั้งเราจะตั้งโครงสร้างอ่ะไม่ได้ใช่ไหม
อ่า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 
แต่พอเป็นอย่างเงี้ย
ประหยัดพื้นที่
ใช่ประหยัดพื้นที่เราสามารถตั้งแขวนตรงนี้
อืม
แล้วเราก็ยังแขวนตรงนี้หรือว่าแขวนตรงกลางได้อีก
อืม อืม
ในการเก็บ
นะ
ใช่ไหม
นี่จะบอกว่าทางเรานี่ถนัดมากโรงเรียนปลูกเห็ด
ใช่ นี่เป็นฐานเลี้ยงปลาดุกนะครับแล้วก็
เลี้ยงเลี้ยงแบบนี้กับเลี้ยงในกระชังบกต่างกันไหม
มันมีเขาบอกว่า
หรือว่าแค่ต่างแต่ว่าตัวนี้ต้อง
กว้างสองเมตร ยาวสามเมตรลึกหนึ่งเมตร
แต่กระชังบกก็คือตั้งอยู่พื้น
ก้นอีกหนึ่งเมตร
ทางบกอยู่ข้างหน้า
นี่
ใช่ใช่ครับมันมีตรงหนึ่ง
สามร้อยตัวต่อบ่อโอ้เลี้ยงได้เยอะมาก
ที่แบบตั้งกับข้างบนเลย ไม่ต่างกันแต่ว่ามันจะสะดวกการ
สองสามเดือนก็สามารถจำหน่ายได้ สุดยอดมาก
อ๋อก็คืออันไหนสะดวกกว่าก็เลยใช้แบบนั้นใช่ไหมครับ
อ่ะ มาดูตรงนี้เห็นไหม
การควบคุมการอะไร
ซูมเห็นป่ะกุ้งลองซูมดูให้ ก็ตัวใหญ่อยู่นะ ตัวราวๆแขนน่ะ
ปลาดุกเหรอคะ
ใช่ใช่
โอเค
นี่มันตกไปหนึ่งยกขึ้นมาแล้วไง
<laughs> ปลาดุกโอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่อ้วนด้วยนะเนี่ย
ว่า ซูมยังไงวะ
เราจะเอาไป
เนาะ
อันนี้นะ
ไว้
Ain't no love like a real love, but it goes so fast. All tied up like a captive. I'm onto you. Used to play to my mind like.